สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มาฟังคุณแม่หอมหวล คุณแม่สมพร คุยกับปู่ของเต้นะครับถ้าคบกันแล้วก็ต้องมีตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมละครับ
ดีนะลูกเด้อบุญหลายขายมาลูกหลานมาเด้อมาเด้อมาเด้อเอามาถวายพอ ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานเด้อลูกเด้อ มาดีคักแน่แท้มาดีคักแน่แท้
โอ้ยลูกหลานลูกได้เอามาเด้อผู้ใหญ่ผู้อื่นเอามาก่อนจนว่า
นั่นตัวนั่นตัวพ่ออยากได้หยังถูกจักวัดลูกหลานเอามาให้พ่อ ว่าดีคักแน่ ถ้าอยากได้โชคได้ลาภกันตัวว่าฉันว่า
โอ้ย ลูกหลาน
หลานน้อยมากับพี่หลานน้อย มีเจ้าผู้ทุกข์ผู้ยาก จ้า ผู้ทุกข์ผู้ยากนะลูกเนาะ
ไกลไปได้ลูกหลานก็ดันต้นมาหา
เออนะลูกเนาะมาทุกข์มาอยากให้อีพ่อแกจะได้กิน
จ้า มีตาหลาย
อธิษฐานเอาเด้อเด้ออธิษฐานที่ ใจมันรวมค่ะเอาเด้อเด้อขอคอยกันไป เออ ดวงใจของบ่ดี ดวงใจของบ่ดีแขน ได้เด้อ
แขนเขาบารมีปู่นี่ล่ะ
บุญบารมีเด้อเด้อบุญบารมีอาศัยเขาอยู่ คันว่าอาศัยเขากับว่าใดที่ดวงแต่ของบ่ดี ห้อยแขนกันไป ผู้ละ5 บาท 10 บาท เพราะหลายกระตามากด้วยน้ำใจนะลูกเด้อการทำบุญนะลูกเด้อว่าเป็นยังว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ว่าเป็นอีหยังว่าเป็นอีหยัง เขาได้พอกับว่าได้ว่านะลูกเด้อการทำบุญ อาศัยดวงเขา ดวงเจ้าสมพรกับที่ได้ ดวงเยี่ยมดวงกับว่าได้เอ้า ดวงอีนั่งสมพรกับที่ได้อีนั่งลากับที่ได้ ดวงอีนั่งลาพ่อกับที่ได้ว่าดวงอีนั่งหนักหน่อยว่าท่านใด ใจจะนับคนอีนั่งหนักหน่อยจะนับคน
เอาพอลูกสิได้บ่เที่ยนี้
อีนั่งลาเนี่ยเอาว่าดูขันเอาว่าเบิ่งดูว่าสิได้บ่ ว่าสิได้ข้าวหวานบ่ ไอ้นี่ สิเป็นจะได้ทั้งมือบ่ใครสิได้ขันตัวมาน้ำมือก็ได้ทั้งมือขันตัว เลขที่ออกก็สิว่านี่ คักใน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  ได้อยู่ได้อยู่ สิได้เข้าวันนี้นะ เอา มันมาอธิษฐานเอาเด้อเด้ออธิษฐานจิตเอาเด้อเด้อ ได้ที่หลังให้อีนั่งสมพรถึงว่าน้ำก็ได้ ทีนี้แน่ว่าให้ฟัง
ครับผม
เอออีนั่งสมพรถึงว่าน้ำก็ได้
แม่สมพรก็สิมีดวง
พ่อไปเหรอไปจาน เอามาทำที่ก็ได้มาทำที่ก็ได้เอา ไอ้ข้าวเราจะมาลงหน้าลงหลังลงใจลงขวา ที่เข้ากับว่าโทษ ได้กลับมาได้ คือตัวนี้ออกตัวนี้กันว่าดิ
ตายเห็นโทษแต่น้องปูเอ้ยใส่ลูกให้หลานยับเขาปูยับเขา
แต่ว่ามัน71คักคักว่าฉันมาออกว่ามัน17มันเป็นว่าไหนเขา มันเป็นชักขัดขัดตัว
เพิ่มหุ่นยาบารมีปูนี่ล่ะ
เออ โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานมาวันวันหลงสิได้ที่ดอกเอาพอสิทอยเจ้าดอกว่าไม่หยังดอก ว่าเป็นหยังเด้อเด้อสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้ลาภอธิษฐานจิตเอาเด้อเด้อ
จ้า
ได้อยี่ดอกได้อยี่ดอกเขาสิหายยี่ดอกเด้อ
พอเอิญลูกว่ายังอ่ะ
ป้าจะตีอีนั่งเขาพาด เขาว่าเออว่าสัมภาษณ์เขาว่าแบบ อีนั่งว่าเออว่าสัมภาษณ์ดูว่าท่าน เขาพาว่าเนาะพ่อกับว่าเนาะสัตว์ว่าพ่อกับท่านถวายคือกันปูหองเต้พ่อเราเรื่องท่านถวาย ว่ามันธรรมดา
พอ
ปูหองเต้ได้กินแล้ว
เพิ่นเป็นไงล่ะพองวดหน้าเพิ่นเอาอันแนวอื่นบ่
เพราะท่านว่า
บ่ท่านว่าติ
ว่าอิ่มคักอิ่มแหน่ ว่าที่เธอมาอยู่นี่มาแถบคักแถบ
เราถึงใจว่าล่ะพอ
ว่าถือใจจังเนาะ ก็เอาก็เอาก็เอาเราก็ เฮ็ดมือจะทีเถอะว่าเฮ็ดคือพอพอเฮ็ดสาชาก็ มาเฮ็ดแล้วแท้เพราะว่า
สิได้แต่ว่า
มัน
สิว่าแต่เลย
รถอันนั้นเราตักมาทัน เฮ็ดถึงเนาะ
เราอันที่สำรองไว้เบิดบ่ล่ะพอ
อันทำว่า ยังแกอยู่เนาะ
ยังแน่อยู่แต่อันเดียวนั่นเกลี้ยงตับ
บ่เกี่ยวกันว่าโดนไปเห็น มีคนรู้ใจมีคนรู้ใจว่า
มีคนรู้ใจมีคนรู้ใจ
ปาที่เท่าปาที่เท่าปาที่เท่า มาขักมาแทอีนั่งเขาคอนมาขักมาแทจังหวะ ได้ขี่
ได้
เพราะได้กินแล้วอิ่มน้ำทำบ้าน
จ้ะ
ที่ให้เจ้าไข่เจ้าไข่เจ้าไข่หวาน ปาที่เท่าปาที่เท่ามาขักมาแท มาขักมาแท มาขักมาแท ไว้แท้แท้เขียนไว้ไว้แท้แท้ เลขที่ออกนี่สามตัวตรง เอาไปเลย
เอาไปเลย
ไปดูคือว่าจังทัน คือว่าว่าไข่เดาแท้เอาว่า คือว่าให้ลูกหลานผู้ขาเดาแท้ เอาไปโลดเอาไปโลดขี้ข้านเบ้าว่า
เอาไปเลยสิข้าเข้า
ขี้ข้านเบ้าเขียนเอาโลดไปทาง
เขียนเอาเลย
เขียนขันตัว มันเขียนขันตัว มันเขียนเอาโลด
เพิ่นมีเลสไนบ่ล่ะพอ
เพราะเราเห็นเท่านั้น
เพิ่นเฮ็ดเท่านั้น
มันเขียนไข่เท่านั้นไหน099
เพิ่นให้เที่ยแรกสมพรตีออกบ่ล่ะพอเพิ่นลูกบ่เคย
เอาจะไปตีอีหยังก็ยังมาเขียนไว้แล้ว
โยเขียนไว้แล้วบ่ต้องตีใส่
ถ้าเขียนไว้แล้วพันให้ตีพันว่าปืน ถ้าเขียนให้พันว่าสิตีจังไหนพันว่าโอ้ พ่อละกู
พอละสู
ก็กินเราก็เมาแล้ว ว่าคันมาแล้ว ที่ได้สำคัญจังไหน
สิพาเขาเอาจังไดล่ะพอเอาเลยสิเอาเล ยติ
อันนี้ของพ่อของเต้
อันนี้เอาปูของเต้
เพิ่นเขียนให้
จ้ะ
099เพิ่นว่า
99
099อันนี้ของปู่ของเต้
บอกเกี่ยวกับพอ
บ่เกี่ยวกับพ่อ ของพ่อยังยืนยันโตเก่า
มันสิดังละพ่อเอ้ยเขาจะเบิดเมืองอีก
มันมาเหมือนหรอ
หรือ
เออ
มันมาเบิด
มันมาเหมือน
สมพรสิเอาบ่ได้อัพไว้กินก่อนสมพรน่ะ
เป็นยังสิว่าไรเป็นยังสิว่าไรพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ ไปยังวางแล้วแล้วเยี่ยมกันทั้งวังเยี่ยมกันทั้งวัง
สมพร จ้ะ
เขาว่าจังไหนที่ยัง
โอ้อยู่พอโหแล้วแล้ว
นั่นละ แล้วที่ถามยังกระดอกกระเดีย
จ้ะ
กูจักแล้วก็แล้วไป
ลูกโหจักแล้ว
เอากระเท่านั้น
เมื่อคืนลูกไปเอาแม่นบ่ละพอ
แต่แว่ฉันตัว
ข้ามถนนละเวิกละเวินโอ้ยรถติดส้นไอ้ซะเนาะ
เอาค่ะว่าได้กลับเลยไอ้ที่กลับแค่อย่างวันเหนื่อย
มันเมื่อยเนาะพอเนาะ
เมื่อยว่าต้องกลับเอาเท่านั้น
บ่ต้องกลับเอาเท่านั้นจ้ะพอค่ะ
เอาเท่านั้น เยี่ยมกันทั้งเรา
เฮียงกันซองเข้าใจพอแล้วลูกเข้าใจแล้ว
แล้วเท่านั้นตัว
เดี๋ยวลูกสิบอกพี่น้องหรอกเนาะพอเนาะ
เออ
จ้ะ
บ่บอกเขากับพ่อตีใจที่หลัง
เขาพอตีได้เขาสิบ่ฮัลโหลไปดอก
ฮัลโหล ใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะ
คือสิว่าม่วนแท้
คือว่าจังทัน
เออใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะวาสนา
พ่อได้ยินอีนั่งหลาเบ้ากัน
เออ
พ่อก็เลยตอบเขา ใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะว่า
โอ้ย เออใช่คุณสมพรหรือเปล่า
มันคือว่าจังได
เขาตอบบ้างไหนล่ะพ่อเขาตอบบ้างไหนใช่บ่
มันคือจังเบอร์ บ่ได้ว่าจังได
โอ้ บ่ละ
เอาเบอร์พ่อมา
เออ
เอาเบอร์พ่อมา
ก็เบอร์พ่อ
เออว่าถามหาสมพรว่าจะบอก
โอ้ยเบอร์พ่อนี่มันมีเลขสไนอีกแล้ว เบอร์พ่อเนี่ยมาถามหาคุณสมพร
เบอร์ของพ่อมา
เบอร์ของพ่อ
เออ
เออ
ที่โทรมาหาพ่อจังไรมาถามหาสมพร
เอ
มันจะชีวิตจังไรสมพร
อ โอ้ที่นี่เขาจะไปรับเบอร์พ่อได้บัดนี้ เขาโทรมาฮัลโหลเบอร์ไหนล่ะพ่อของพ่อมีสองเบอร์นะ
แล้วก็สิคิดเอา
เออมีสองเบอร์แต่ว่าเมื่อเช้าโทรมาแมนอีหลี โทรผิดอีหลี
เอา
เอ้ยเบอร์หยังพวกเบอร์
901นะ
บอของเราบ่แม่นโทรมาเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์
โอ้หลานน้อยเอาเขามาดิก็ให้ได้โชคได้หมานนำแน่เด้
หยัง
อ
เอาได้อยู่ดอกลูกได้อยู่ดอกลูกเด้อฟังเอาทันตัวนี่แน่ว่าเอาฟังเอาทันตัว
จ้า
โทรเข้ามาดิเราโทร
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
เข้ามาดิ โทรเข้ามา
ย่าบารมีของหลวงปู่
โทรเข้ามาโอ้ยพอเนี่ยมีเรียกสไนอีกแล้ว
ได้จะมาอยาก
เอาเบอร์เขาพ่อนั่นล่ะ เออ มาถามหาสมพร
เออ
มันถือแว่นจังนะมันเบอร์พ่อมันเบอร์สมพรเนาะ
มันเบอร์พอ สำคัญของพอมีสองเบอร์นี่แหละ เอาเบอร์แรกและเบอร์สองเหรอพอ
เอากับเป็นเบอร์ที่สองเอาละ
เออเป็นเบอร์ที่สอง
เอาเบอร์เขาพ่อกับโทรมาจังไหน
เอ อโอ้เป็นเบอร์ที่สองเนาะพอเนาะ
เอา
เป็นเบอร์ที่สอง
อันปูของเต้เขาเขียนให้แล้ว
ค่ะค่ะ
ปูของเต้เขียน099 099
จ้ะ
เขาน่ารักมันว่าให้ได้ตัวดอก
ค่ะ
เขา ข้านเว้าเพราะว่าบ่แม่นพอ
บ่แม่นพอ
เว้ารู้เว้าได้ว่าซั่นว่า
เออ
เขาเว้ารู้ยังไงว่าม่วนเนาะ
จ้ะ
สงสัยอีหยังอีก
บ่สงสัยดอกพอสงสัยหลายมันสิหลายตู่
เออแต่ว่าหลายโตดอกอันนั้นเพิ่นเขียนให้
อันนั้นเพิ่นเขียนให้
มันบ่แม่นของพ่อ
ฮัลโหลอหย่างนะพอเว้าไหม
โทรของไป
ฮัลโหลสมพรหรือเปล่าคะ
เออนั่นน่ะเขาโทรมาหาอีหลาเขาอย่างนี้
เออ
เขาโทรมาใช่คุณสมพรหรือเปล่าครับเขาว่าจังซี่
เออ
อีนั่งว่าว่าแม่
เออบ่แม่น
นั่นตัวก็ว่าเขาพ่อนั่นแหละ
อืมบ่แม่น
มันสิแม่นจังไหนว่ามันสมพรเนาะ
โอ้ ว่า
เขาโทรผิด
ขอโทษผิด ใช่สมพรใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะ
เออเขาไม่เท่านั้นล่ะว่าไม่หยังดอก
มันบ่แปลไปอีกแต่พอ
สิไปแปลนั้นอีก
บ่แปลแล้ว
เออมันสิแล้วแล้วล่ะพญานาคมันสิแล้ว
พญานาคมันสิแล้ว
มันสิแล้วแล้วเขาบอกแล้วว่าหาเช็ดเท่านั้น
ให้เฮ็ดเท่านั้น
พญานาคเจ็ดแสนสององค์ยังกันทั้งรองแล้วพร้อมกัน
พี่น้องเอ้ยทางสั้นก็ ไออีกอันนึงนั่นสามตัวตรงนั่นก็ เอา733ไว้ได้เด้อเบอร์โทรเบอร์ที่สองท้ายมัน733เดี๋ยวจะว่าสมพรอักเอาผู้เดียวล่ะคุณสมพรหรือเปล่าคะ มันบ่แม่นว่าซั่น
มันแต่ว่าแม่ก็ว่าแม่เบอร์อีนั่งสมพรเบอร์พ่อก็ยังว่า
บ่แม่นบ่แม่น
ยังว่า
แต่เบอร์อีนางสมพรบ่มีประโยชน์หยังดอกแม่นบ่พอ
บ่เกี่ยวกัน
สำหรับตัวเลขของปู่ฮ่องเต้นะครับ ให้แม่สมพรนะครับ ก็เป็น เลข3ตัว099แล้วก็733 อันนี้ทางช่องมงคลโชคให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนสิบ่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ชมรายการของผมจนจบครับขอให้ท่านโชคดีในคลิปนี้ครับ